New Social กับบัญชาชุมชัยเวทย์ใน AIS Play News นะครับ ท่านผู้ชมครับพอพูดถึงปีนี้เนี่ยผมนึกถึงอย่างหนึ่งได้ว่าเป็นปีที่จะต้องเกิดวิกฤตที่เรียกกันว่าชักดาบครับ เหตุผลที่นำเรื่องนี้มาคุยก็เพราะว่าขณะนี้เนี่ยเวลาเราจะพูดถึงเรื่องประเทศที่ไม่สามารถมาไถ่ถอนคืนพันธบัตรรัฐบาล ที่บรรดาเจ้าหนี้ต่างประเทศถือครองกันเอาไว้ ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วก็อย่างน้อย สอง ประเทศนะครับ แต่ที่นี้ทำไมจึงกลายเป็นเรื่องที่น่ากังวล เพราะว่าในขณะนี้เราพบนะครับว่ามีประเทศที่อยู่ในกลุ่มของแอฟริกา และบางส่วนของตะวันออกกลางนั้นกำลังเข้าคิวที่ไม่สามารถจะจ่ายหนี้คืนให้กับบรรดาเจ้าหนี้ ก็พูดง่ายเหมือนถึงต่างประเทศหรือสถาบันการเงินที่มาซื้อพันธบัตรรัฐบาล หรือแม้แต่หุ้นกู้ของบริษัทเอกชน รัฐวิสาหกิจในประเทศนั้นๆ ซึ่งขณะนี้ถ้าดูจากตัวชี้วัด สอง อย่างด้วยกันจะพบว่ามีประเทศที่กำลังเข้าคิว โอกาสในการจะชักดาบเนี่ยสูงไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบห้า ประเทศด้วยกันนะครับ ทีนี้ตัวชี้วัด สอง ตัวนั้นคืออะไร ก็คือ หนึ่ง ทุนสำรองระหว่างประเทศหรือว่าเงินตราต่างประเทศในแต่ละธนาคารกลางของประเทศนั้น หดหายร่อยหรอหรือว่าสูญหายลงไปมากน้อยจนกระทั่งไม่สามารถที่จะจ่ายคืนเจ้าหนี้ได้ ส่วนตัวชี้วัดตัวที่สองเนี่ยทางเทคนิคนิดหนึ่งนะครับ ก็คือส่วนต่าง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพันธบัตรรัฐบาลกับหุ้นกู้ของบริษัทเอกชน ซึ่งสองตัวนี้แหละครับเป็นตัวที่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศในปีนี้ที่จะมีการชักดาบมากยิ่งขึ้น นับตั้งแต่ต้นปีนี่นะครับปรากฏว่าขณะนี้มีอยู่ ห้า ประเทศไปแล้วที่เข้าสู่สภาพที่เรียกกันว่าชักดาบ คือไม่มีเงินมาไถ่ถอนพันธบัตรรัฐบาลให้กับบรรดาเจ้าหนี้นั่นเองครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูกันก่อนนะครับว่าเริ่มต้นที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือประเทศรัสเซียครับ รัสเซียนั้นเมื่อเดินทางถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนปีนี้ก็กลายเป็นประเทศนั้นไม่สามารถนำเงินมาไถ่ถอนพันธบัตรรัฐบาลให้กับบรรดาเจ้าหนี้ได้จนกระทั่งรัสเซียนั้นเข้าสู่สภาวะของประเทศชักดาบไม่สามารถไถ่ถอนได้เลยนะฮะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในรอบ หนึ่งร้อยห้า ปี ก็ถอยไปตั้งแต่สมัยเกิดปฏิวัติบอลเชวิกนั่นเองครับ ทีนี้ต่อมาก็คือประเทศศรีลังกา ซึ่งตอนนี้ก็เกิดมหาวิกฤตทางเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองไปเป็นที่เรียบร้อย จนประธานาธิบดีของศรีลังกานั้นต้องลาออก ส่งจดหมายจากต่างประเทศยืนยันการลาออกศรีลังกาก็ไม่สามารถที่จะเอาเงินมาไถ่ถอนพันธบัตรรัฐบาลของตัวเองได้นะครับ เมื่อถึงเลยกำหนดเส้นตายศรีลังกาเนี่ยมีหนี้คงค้างต่างประเทศถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า หนึ่งจุดแปดสี่ ล้านล้านบาทครับ ศรีลังกาเองก็ยังเจอปัญหาเกี่ยวกับทุนสำรองระหว่างประเทศที่หดหายไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สอง ปี นอกจากนี้แล้วยังมีอีก สาม ประเทศด้วยกันนะครับ ซึ่งก็คือเลบานอน ซูรินัม และก็ประเทศแซมเบียครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่า สถานการณ์อย่างนี้น่ากังวลเหมือนกันนะครับ ถ้าประเทศส่วนใหญ่ที่กำลังพัฒนาหรือว่าด้อยพัฒนา หรือว่าเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อย่างรัสเซียนั้นไม่สามารถจ่ายหนี้คืนได้ ภาวะลุกลามไปถึงบรรดาเจ้าหนี้ต่างประเทศก็อาจจะเกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่พ้นนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงครับว่าตัวชี้วัดสองตัวนั้น ผมให้ท่านผู้ชมเข้าใจเพิ่มเติมว่า ถ้าในทางเทคนิคกับบรรดานักลงทุนเนี่ยเขาจะดู ส่วนต่างของพันธบัตรรัฐบาลกับหุ้นกู้ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถือว่าเข้าข่ายสูงมากที่จะไม่สามารถชำระไถ่ถอนคืนได้นะครับ นอกเหนือจาก ห้า ประเทศที่พูดถึงแล้วเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้ถ้าใช้เกณฑ์อย่างที่ผมบอกคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนต่างพันธบัตรรัฐบาลกับหุ้นกู้ เราจะพบว่าตอนนี้นี่นะครับจะมีหนี้คงค้างสะสมทั้งหมด ซึ่ง ยังไม่สามารถจะจ่ายคืนได้เนี่ยประมาณ สี่แสนล้านดอลลาร์สหรัฐก็กว่า สิบสี่จุดแปด ล้านล้านบาทเลยทีเดียวครับแบ่งเป็นประเทศอะไรบ้าง อาร์เจนตินานะฮะ มีหนี้ที่จะต้องเตรียมจ่ายคืนให้กับบรรดานักลงทุนเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ประมาณ ห้าจุดห้าห้า ล้านล้านบาท เอกวาดอร์กับอียิปต์มีหนี้คงค้างที่ต้องจ่ายคืนให้กับเจ้าหนี้ต่างประเทศ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ สามสิบเจ็ด คูณเข้าไปก็มีหนี้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่แปด ถึง หนึ่งจุดหกเจ็ด ล้านล้านบาทนะครับ สิ่งสำคัญต่อมาก็คือตัวชี้วัดเงินทุนสำรองระหว่างประเทศกรณีศรีลังกาที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ชัดเจนนะฮะว่าเงินทุนสำรองของศรีลังกาเนี่ยหายไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สอง ปีที่ผ่านมานะครับสิ่งสำคัญต่อไปนี่นะฮะก็คือว่าขณะนี้และประเทศอื่นๆที่กำลังน่ากังวลว่าจะเข้าข่ายชักดาบนั้นมีอะไรอีกยูเครนครับยูเครนนั้นก็ไม่สามารถจะจ่ายหนี้คืนให้กับบรรดาเจ้าหนี้ได้เนื่องจากว่ากำลังอยู่ในช่วงทำสงครามกับรัสเซียเกือบห้าเดือนเต็มๆแล้วนะครับและไม่รู้จะจบเป็นยังไงเพราะฉะนั้นส่งออกก็ไม่ได้เศรษฐกิจก็ถดถอยความเสียหายเกิดขึ้นกับบ้านเมืองความมั่นอกมั่นใจในการลงทุนถอยห่างกันหมดเลยรัฐบาลของยูเครนก็เลยเจรจาครับว่าขอพักชำระหนี้นานสองปีซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นที่เข้าอกเข้าใจของบรรดาเจ้าหนี้ได้เพราะเป็นเหตุการณ์ที่ ผิดปกติเนื่องจากว่ามีสงครามนะครับนอกจากนี้แล้วถ้าดูในแง่ตัวชี้วัดต่อไปก็คือหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ของประเทศอันนี้น่ากังวลครับยิ่งมีหนี้สาธารณะสูงต่อ จี ดี พี เงินทุนสำรองตกต่ำค่าเงินในประเทศอ่อนค่าลงอย่างหนักนี่ก็จะทำให้ปัญหาการชักดาบสูงขึ้นมาเหมือนกันนะครับมีประเทศไหนบ้างเรามาดูกันครับเช่นกาน่ามีหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เนี่ยสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และค่าเงินของกาน่าที่เรียกว่าเซดินี่ก็ดำดิ่งอ่อนค่าถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่ต้นปีนี้รวมไปถึงเงินเฟ้อกาน่าก็พุ่งสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาครับประเทศอียิปต์อียิปต์ที่มีหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เนี่ยสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สำคัญนะฮะ มีเงินสดไหลออกจากประเทศอียิปต์เนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า สี่แสนเจ็ดพัน ล้านบาทจนทำให้รัฐบาลอียิปต์ต้องประกาศลดค่าเงินปอนด์อียิปต์ลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าได้ดูในตัวชี้วัด สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่างของพันธบัตรรัฐบาลกับหุ้นกู้ของอียิปต์ก็ปรากฏว่าพุ่งสูงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ และโอกาสในการเบี้ยวหนี้หรือไม่สามารถจะจ่ายหนี้ได้ของอียิปต์สูงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นั่นคือสถานการณ์ที่ต้องจับตามองไปแล้วนะครับว่านี่เป็นอีกปีหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง สำหรับประวัติศาสตร์ของวงการพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าหุ้นกู้ต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกกับโอกาสที่จะเกิดการชักดาบหลายประเทศด้วยกันซึ่งตอนนี้สัญญาณไม่สู้ดีนักในตะวันออกกลางแอฟริกาและถ้าหากว่าไม่สามารถจะแก้ไขปัญหากันได้ งานนี้อาจจะมีลุกลามออกมาจากสองภูมิภาคนี้ก็เป็นไปได้และความงอนแง่นเปราะบางของเศรษฐกิจโลกก็จะยิ่งเปราะบางมากยิ่งขึ้นผลกระทบอีกไม่นานคงจะเดินทางมาถึงในแถบภูมิภาคนี้เหมือนกันนะครับ